สวัสดีครับ อันนี้ผมแอดเจดนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะเริ่มทำ walkthrough ตัวแรก walkthrough นี่ก็คืออะไร walkthrough เนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นแนวทางการเล่นนะครับ ซึ่งราศีแรกเนี่ยที่ผมคิดจะทำเนี่ยก็คือราศี Leo Extra นะครับ Leo นี่ไม่ใช่ขวดเบียร์นะครับ <laughs> เล่นมุกบ้าอะไรเนี่ย อ่ะฮะ ก็เรามาดูกันก่อนนะครับ ซึ่งในทีมที่ผมใช้เนี่ยก็จะมี โลกินะครับร่าง Power Release ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นโอดินนะครับ ซึ่งเราก็สามารถใช้ skill คู่กับโลกิได้ ส่วนตัวที่ 3 เนี่ยก็จะเป็นแมวเฟลิกซ์ the Cat Duke นะครับ อ่ะฮะตัวที่ 4 เนี่ยก็จะเป็นเกมินี่นะครับ อ่ะฮะซึ่งเกมินี่เนี่ยเดี๋ยว ถ้าเกิดใครอยากได้นะครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยเหมือนกับแมทเฮดเนี่ยมีให้รูดด้วยนะครับ อ่าฮะส่วนตัวที่ 5 ตัวที่ 5 เนี่ยที่ผมเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นบาโฟเมตนะครับ ซึ่งบาโฟเมตเนี่ยก็จะเป็นผมคิดว่ามันเป็นตัวที่ดีมากตัวหนึ่งนะครับ เอาน้องจินตลามหรือว่าสกอร์เปียนเนี่ยมาใช้แทนเนี่ยมันก็แบบ มันเอามาทดแทนกันไม่ได้นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยผมใช้เป็นดาจินะครับ เพราะว่าทำไมถึงใช้ดาจิ ในด่านนี้นะครับ เหมือนกับว่าตอนที่เจอกับลีโอนะครับ มันจะมี skill เตอร์ติส ซึ่ง skill เตอร์ติสเนี่ย มันก็ต้องเรียง rune ให้แบบตรงกรอบนะครับ ถึงจะทำ damage ได้ ซึ่งผมคิดว่าเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ดาจิเนี่ย จากนั้นเนี่ยเพื่อทำการเรียง rune ในกรอบ แล้วจากนั้นเนี่ยก็เรียง rune สีอื่นไปด้วยเนี่ย มันจะเพิ่ม damage ให้แบบ ให้มากเลยนะครับ อ่ะฮะเราก็มาอธิบายมามากแล้ว เนี่ยเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับด่านแรกนะครับ ก็เราก็จะเจอ Light Soulstone นะครับ ตัวเล็ก Soulstone ตัวเล็ก ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขา fix เอาไว้อยู่แล้วนะครับ ในแต่ละด่านที่มันเป็น 12 ราศีว่าเราจะต้องเจอกับตัว Soulstone ตัวนี้ตัวหนึ่ง ด่านที่ 2 เนี่ยเราก็จะเจอ Soulstone เนี่ย2ตัว ซึ่งทั้งด่าน 1 ทั้งและด่าน 2 เนี่ย อัตราการ drop Soulstone เนี่ยมันจะเป็น 100% เลยนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยสำหรับคนที่แบบเพิ่งเริ่มเล่น หรือว่ายังไม่เคยแบบลง 12 ราศีด่าน Extra นะครับ ก็สามารถมาฟาร์ม Soulstone ได้ที่ตรงนี้นะครับ ถือเป็นการเก็บ EXP ในตัวด้วยต่อมาเนี่ยด่านที่ 3 เนี่ยก็จะเป็นสลัมแสงนะครับ 3 ตัว ซึ่งสลัมแสง 3 ตัวเนี่ยก็ยังไม่มี skill อะไรนะครับ ส่วนรายละเอียดของ stat มันเนี่ยผมก็ใส่ไว้ในคลิป เป็นคำบรรยายเรียบร้อยนะครับ นะฮะ ด่านต่อมาเนี่ย ด่านที่4ก็เราก็จะเจออันนี้เป็นการ fix เลยนะครับตายตัวว่าแบบ เราจะต้องเจอกับตัวรูปปั้นแสงเนี่ย2ตัวที่ด่าน4ซึ่งก็ไม่มีอะไรยากมากนะครับ ก็ หมุนไปธรรมดาก็แบบสามารถผ่านได้ ต่อมาด่านที่5นะครับด่านที่5ตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นการสุ่ม monster นะครับถ้าเกิด เราจะเห็นว่ามันจะมีตัว 12 ราศีเนี่ยที่แบบมีโล่โอดินด้วยนะครับโล่โอดินเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ Enchant Rune ในการโจมตีนะครับ นะฮะ Enchant Rune นี่คืออะไร Enchant Rune นี่ก็คือ rune เรืองแสงนะครับถ้าเกิดสังเกตเนี่ยเห็นว่า rune มืดเนี่ยที่ผมหยิบตรงนี้เนี่ยครับมันเป็น rune เรืองแสง ซึ่ง rune เรืองแสงเนี่ยสามารถ ทำได้จาก การแตก rune มากกว่า 5 เมตรขึ้นไปนะครับ ตั้งแต่ 5 เมตร ต่อมานี่จะเป็นอุงแสงนะครับ อุงแสงเนี่ยก็ยังไม่มี skill อะไรมากนะครับ แต่ว่าเลือดเนี่ยก็ประมาณ 455,000 นะครับ โจมตีก็ไม่หนักมากมั้งครับ แต่ว่า ก็ ถ้าเกิดคนที่เลือดต่ำกว่าหมื่นเนี่ยก็อาจจะต้องคิดนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันตีถึง 8,000 8,500 นะครับ แต่ว่าผมก็ จ้วงๆไปนะครับ หมุนๆไปแป๊บเดียวก็ตายแล้วครับ ต่อมาเนี่ยด่านที่ 7เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะแบบ fix ตัวเหมือนกันนะครับ ว่าจะเจอรูปปั้น3ตัว ซึ่งรูปปั้น3ตัวนี้เนี่ย ก็มีค่าพลังเหมือนกับรูปปั้นตอนที่เราเจอครั้งแรกครับ ตรงด่านที่4แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตรงพวกรูปปั้นเนี่ยพวกที่เจอ fix กันเนี่ยครับคือมันจะ drop 100% แน่นอนครับ พวกรูปปั้น ไม่ว่าเราจะเข้ามากี่ครั้งเนี่ยก็ drop เหมือนเดิมอะครับ ครับต่อมาด่านที่ 11นะครับ นะฮะ ด่านที่ยังครับ ต่อมาด่านที่ 8ครับ ผมเบลอไปนิดนึงด่านที่ 8เนี่ยนะตรงนี้ก็ fix เหมือนกันนะครับ ว่าเราจะต้องเจอกับ ตัว Great Soul Stone นะครับ คือ Soul Stone แสงใหญ่เนี่ยแหละครับ ซึ่งมันก็ drop การ์ดตัว Great Soul Stone 100% เหมือนกันครับ ผมว่าแบบคนที่เล่นแรกๆเนี่ยสามารถแบบ ฟาร์ม Soul Stone จาก Zodiac ได้ ในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมเล่นแรกๆเนี่ย ผมก็เก็บจาก Zodiac ด้วยเหมือนกันครับ เพราะว่า EXP ก็ดี แล้วก็อีกอย่างเนี้ยก็ได้พวก Soul Stone เนี่ยมานั่ง up level ด้วยนะครับ ด่านที่ 9 เนี่ยเราจะเจอกับ ตัวเสือแสงครับที่มี skill ไซย่า skill ไซย่าเนี่ยเอาไว้ทำอะไร skill ไซย่าเนี่ยหมายความว่าถ้าเกิดHP เนี่ยเลือดของมันเนี่ยยิ่งน้อยมากเท่าไหร่เนี่ยพลังโจมตีมันก็จะยิ่งโจมตีแรงมากขึ้นเท่านั้นครับ นะฮะ ซึ่งเลือดตรงนี้เนี่ยมันก็เลือดก็ไม่เยอะมากครับประมาณ 500,000 นะฮะ 565,000 นะครับ ด่านที่ 10 เนี่ยเราก็จะเจอ Soul Stone ไม่ใช่ Soul Stone ครับเป็นรูปปั้นตัวใหญ่นะครับ3ตัว ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือมันจะ drop การ์ดรูปปั้นเนี่ย 100% ซึ่ง การ์ดรูปปั้นเนี่ยที่มัน drop ในด่าน Extra เนี่ยครับมันก็จะ drop ที่เลเวล 10 เหมือนกันหมดทุกตัวครับ ด่าน 11 เนี่ยเราเริ่มเจอปัญหาแล้วครับ คือด่าน 11 เนี่ยผมว่ามันเป็นด่านที่ผมเกลียดมากที่สุดแล้วครับ เพราะว่าเราจำเป็นต้อง โจมตีให้ได้6 combo นะครับ เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยตัวเนี้ย Lucent Salamander เนี่ยมัน fix combo ไว้ที่ 6 ครับ แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ย Lucent Salamander เนี่ยตีแรงมากด้วยครับ คือตีแรงถึง 5,500 แล้ว cooldown มัน cooldown 1ถ้าเกิดเราจัดทีมมาเนี่ย จัดทีมมาแบบไม่ดีพอนะครับ คือแบบมีค่าแบบฟื้นฟูค่าเล็กเนี่ยน้อยเกินไปเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ตายได้นะครับ จะเห็นว่าคลิปเนี่ยอาจจะกระตุกนิดนึงครับ เพราะว่าผมลอง แอปอัดวิดีโอตัวใหม่ดูครับ ก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ คือแบบมันกระตุกมาก เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะกลับไปใช้แอปเดิมแล้วครับ คือจริงๆเนี่ยข้อดีข้อเสียเนี่ยที่ผม เจอมาในที่ใช้แอปอัดคลิปอะไรพวกนี้เนี่ยครับ คือจะเห็นว่าถ้าเกิดเราเอาแอปอัดคลิปเนี่ยลงแบบ อัดผ่าน Windows เนี่ยฮะ มันจะกระตุกนิดนึงนะฮะ มาดูด่านที่ 12 ครับ ด่านที่ 12 เนี่ยก็จะเป็นไอดันนะครับ ไอดันเนี่ยไอดันร่างโตครับ ก็เลือดมันก็ประมาณ 608,000 นะครับ แล้วก็มันจะมี skill ล็อก skill เรานะครับ ล็อก skill ของ monster ในทีมเรา ไม่ให้แบบใช้ skill ได้ 3-6 turn นะครับ มันจะสุ่ม ครับ แต่ว่าก็จัดการไม่ยากครับ เนี่ยแป๊บเดียว คือเพราะผมใช้ทีมมืดด้วยล่ะครับ มันเลยแบบจัดการง่าย ส่วนด่านนี้เนี่ยก็จะเป็นการสุ่ม monster ออกมานะครับ ว่ามันจะสุ่มออกมาเป็นตัวอะไรบ้าง ซึ่งผมก็เจอเป็นพวกเอลนะครับ เอลร่างใหญ่ ซึ่งเอลร่างใหญ่เนี่ยก็ตีแรงเหมือนกันนะครับ ตีประมาณ 4,200 นะครับ ซึ่ง cooldown มันก็ cooldown 1เลือดประมาณ 95,230 นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ยากมากครับ ถ้าเกิดทีมเราครบหรือทีมเราพร้อมขนาดนี้นะครับ มัน12ราศีเนี่ยจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป นะครับ เรามาดูต่อเลยครับตอนต่อมาเนี่ยก็สุ่มเหมือนกันนะครับ ก็จะสุ่ม monster ออกมา gnome เนี่ยถ้าเกิด คือเราอย่าพยายามปล่อยให้ gnome มันตีเบิ้ลนะครับ เพราะว่า gnome เนี่ยมันตีทีละ 6,600 นะครับ ถ้ามันตีเบิ้ลทีก็แบบ 13,000 นะครับ ในกรณีที่จัดทีม ที่แบบเลือดน้อยๆมาครับ ก็คือเสร็จแน่ๆด่านต่อมาเนี่ยก็จะเป็นพลาแสงร่างสุดท้ายนะครับ ซึ่งพลาแสงร่างสุดท้ายเนี่ยผมว่าไม่ยากเลย คือเลือดมันอาจจะเยอะนิดนึง แล้วมันก็จะตีหนักนิดนึงนะครับ แต่ว่ามัน cooldown 2ซึ่งพลังโจมตีมันเนี่ยก็จะแบบ10,570นะครับ cooldown 2แล้วก็มีเลือด 740,000นะครับ ส่วน defense ก็แค่ 400 เท่านั้นเอง มันไม่ใช่ปัญหาเลยครับ ครับ พอ monster เนี่ย cooldown 2เนี่ยมันทำให้เราสามารถเก็บ skill อะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับ ครับ ต่อมาเนี่ยด่านที่ 16 เนี่ย เราจะเจอกับเทพลานะครับ เทพลาเนี่ยก็จะมี skill ที่ป้องกันพลังโจมตี จาก beast นะครับ จะเห็นว่ามันจะเป็นรูปเท้าสัตว์ แล้วก็จะเป็นรูปโล่นะครับ อันนี้หมายความว่าแบบถ้าเกิดเราใช้ monster ที่เป็น beast เนี่ยโจมตีมันเนี่ยฮะ พลังโจมตีของ monster ที่เป็น beast เนี่ยก็จะลดลงนะครับ ส่วนพลังโจมตีมันเนี่ยก็ยังหนักเหมือนเดิมนะครับ 10,890 cooldown 2 HP ก็ 770,000 นะครับ แต่ defense น้อยมาก 39 เท่านั้นเอง คลิปเริ่มกระตุกนะฮะ พอมีเอฟเฟกต์เยอะๆ ผมว่าก็เริ่มกระตุกมากเลยนะครับเนี่ย น่าจะกลับไปใช้คลิปเดิมนะครับ ส่วนดันต่อมานี่ก็จะเริ่มพักยกบ้างแล้วครับ ว่าไม่ให้มันหนักเกินไป ก็จะเป็นพวกลูกกระจอกนะครับ มาสาดออไปเลย ได้เคลียร์ monster ทีเดียว ด่านที่ 18 เนี่ยจะเป็นผึ้งนะครับ คือผึ้งร่างสุดท้ายเนี่ยเราไม่สามารถปล่อยให้มัน ตีเราได้ ซึ่ง cooldown เนี่ยมันจะ fix แน่นอนว่าเป็น cooldown 9 ส่วน skill ของมันเนี่ยก็จะเป็น skill ติดพิษ 30% นะครับ คือทุก turn เนี่ย HP ของเราเนี่ยก็จะลดลง 30% จาก Max HP นะครับ ไม่ใช่จาก HP ที่ยังมีอยู่ครับ ซึ่งเลือดมันเนี่ยก็ 880,000 นะครับถือว่าเยอะในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเกิดเราแบบไม่ได้ทำการคิวไปด้วยนะครับโจมตีไปด้วยเนี่ย ก็อาจจะทำให้เราตายได้นะครับ ผมก็เลยแบบเปลี่ยน rune ไว้สำหรับคิวแล้วก็เปลี่ยน rune ไว้สำหรับลุยด้วยครับ นี่ครับ ใกล้จะฆ่าได้แล้ว เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ turn ก็ยังน่าจะแบบน่าจะทันฆ่าลีโอได้นะครับส่วนมังกรใหม่ร่างสุดท้ายเนี่ยพลังโจมตีมันเนี่ยหนักเหมือนกันนะครับมันจะตี 9,000 ทุก 2 turn เพราะว่า cooldown 2แต่เลือดมันจะน้อยมากครับ HP มันแค่ 30 เท่านั้น ส่วนเกาะเนี่ยครับเกาะมันก็แบบไม่เยอะเหมือนกันครับคือแค่เราตีให้ได้ เกิน 80,000 ต่อตัวนะครับเราก็จะสามารถฆ่ามันได้แล้วเพราะว่าเกราะของมันเนี่ยมีแค่ 80,000 เท่านั้น เนี่ยครับยิ่งเป็นธาตุมืดด้วยเนี่ยโอ้โหชนะธาตุได้สบายเลยครับ สุดท้ายแล้วเรามาเจอแล้วครับลีโอ skill จะเป็น skill เตอร์ติดนะครับคือเราต้องแตก rune ให้ได้ตรงกรอบนะครับถึงจะสามารถ ใช้ rune ถึงจะสามารถโจมตีมันได้ครับ ส่วนพลังโจมตีของมันเนี่ยก็เป็น 9,160 cooldown 1นะครับส่วนเลือดเนี่ยก็เป็น 1,880,000 นะครับ ส่วนเกราะมันก็คือ 2,000 นะฮะ คราวนี้ผมจะเท rune แล้วก็เรียง rune เลยนะครับแล้วก็ยัดทุก skill นะฮะ ใช้ skill โอดินใช้ skill โลกิฮะใช้ skill แมวด้วยนะครับจากนั้นเนี่ยก็ใช้ดาจิเรียงเลยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฮึชฮึชฮึช นี่ครับ rune ฟ้าน่าจะไปอยู่ซ้ายสุดนะครับ สลับที่นิดนึง โอเค ฮะ จะเห็นว่า damage ที่ทำได้แบบสูงมากนะครับ ยัดทีเดียวลีโอกลับบ้านเลยครับ ส่วน ผมมีอะไรจะฝากเพิ่มนิดนึงนะครับก็คือส่วนของรางวัลสำหรับคนที่จบ Extra รอบแรกนะครับก็จะเป็นเป็นเอลฟ์มืดร่างสุดท้ายนะครับ ร่างที่3ซึ่งเอลฟ์มืดร่างที่3เนี่ยก็ เขาก็จะแจกมาเลย5ตัว ส่วนเอลฟ์มืดเนี่ยจะเอาไว้กินนะครับได้ EXP เยอะมาก นี่ต้องขอบคุณมินจีด้วยนะครับ จากกิล AA ขอบคุณครับ